ที่มันบังดวงอาทิตย์อ่ะ
โอ้ดวงจันทร์ เงาของโลก โอ้หนังสือนี่มีอะไรแปลกๆด้วยนะครับท่าน <laughs> ไงมีหน้าอื่นเนี่ยป่ะ
อะไร
จะรู้หรือ
อู้พ่อ
อู้ อู้ โอ้ดวงจันทร์หมุนข้างขึ้นข้างแรมด้วยอู้
ดวงจันทร์
ถ้าหมุนไปแค่นี้เป็นข้างขึ้นข้างแรมอู้ดวงอาทิตย์ อู้เจ๋งว่า เจ๋ง เจ๋ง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 
ถ้าดวงจันทร์มาโผล่อยู่ตรงเนี้ย
โอ้นั่นสิ เขาเรียกว่าข้างขึ้นข้างแรมเปล่าเห็นไหม
เออข้างข้างแรม
ลองอยู่สิอันนี้ไง
นี่ไง
นี่ไง เห็นชัดเลย มุมมองจากโลกถ้าอยู่ตรงนี้โลกจะเห็นอย่างนี้ มุมมองจากโลกอันนี้ถ้าอยู่ตรงนี้ฮะ มันก็จะเห็นอย่างนี้เต็มดวงเห็นป่ะ มีมุมมองของมันอยู่เห็นไหมเจ๋งเลยอ่ะเจ๋งมาก
จันทร์ โอ้ยเจ๋งอ่ะ
เจ๋งโคตรเจ๋งเลย
ไอ้เหลือดวง
นี่อะไรเนี่ย
ไม่รู้โอ้
โอ้โหอะไรเนี่ยไม่เห็นรู้เรื่องเลยชั้นของพื้นผิวอะลูก ใต้พื้นผิวโลกมีแล้วชั้นน้ำเห็นไหมชั้นอากาศมีชั้นอากาศกับชั้นน้ำเห็นปะ
อะไรอ่ะ
โอ้เจ๋งโคตรเลยนี่อะไรไม่รู้ อะไรครับ
ขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สอง
ชั้นดิน
นี่ขั้นตอนที่หนึ่งเหรอพ่ออันนี้คือขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามอยู่ทางนี้
ชัวร์ อืม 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 เจ๋งโคตรเลย อะไรเนี่ยของเล่นเยอะจังเลยดึงดึงออดออดถอดดึงดึงเนี่ย แบบแบบ <laughs> ตลกตลกเด็ก อู้ยนี่ดวงดาวอะเนี่ย เนบิล่า
ไม่ติดแล้วไม่มีอะนะ
มีอะไรเจ๋งๆมากเนี่ยเฮ้ยมันถอดได้นะเนี่ย
ก็มันถอดได้ไง
ไงเห็นป่ะ โอ้เจ๋งเว้ยมีเจ๋งอะไรเจ๋งๆเยอะเลยเนี่ย ถอยดิถอยดิ เห็นป่ะโอ้โหอะไรเนี่ยดึงสิโอ้โหอะไรไม่รู้เฮ้ย ต้องอ่านเนี่ย
มีข้างหลังอีกอ่ะ
มีข้างหลังอีกโอ้โหอะไรวะเนี่ยเอกภพ อันนี้มันโคจรป่ะเนี่ย มีอะไรมีอะไรเนี่ย มีดวงดาว ไอ้หน้าอะไรที่ดาวหางมันพุ่งๆเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ดูเนี่ย ไหนไหนดาวหางพุ่งๆอ่ะ นี่ไง จะดื้อ <laughs> เอามาไว้ตลกอ่ะดาวหางอะไรพุ่งครับ จะดื้อ <laughs> จะดื้อ <laughs> โอ้ยตลกอ่ะ <laughs> เล่นมากๆพังแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี่เลย มีดาวหางโอ้โหโอ้โหใส่เอฟเฟกต์ตะการตา <laughs> ตะดืบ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 พอแล้ว มีอะไรน่าดูอีกเนี่ย
ไม่มีแล้ว
นี่ไงที่มันดึงนี่ไงเนี่ยอะไรเนี่ย
ที่ดึงเมื่อกี้อ่ะ
ก็ดึงเหมือนดิเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นี่จะรู้เหรอโอ้หมู่ดาวนี่สตาร์เกตชัดๆเลยเนี่ย ดึงออกมาแล้วเป็นอะไรโอ้โห โหอะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมดเลย
มีข้างหลังอีกอ่ะ
มีข้างหลังอีกเหรอมันคืออะไรอะลูก
ดวงดาว
โอ้ยาวมาก ชอบตรงนี้แหละพ่อชอบมากเลยเนี่ยดืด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  ดืดดืด อ๋อ โชว์แค่นี้แหละ